สวัสดีครับ แนะนำคลิปจัดสายไฟ FC80 นะครับ มี 2 ขนาดนะครับ คือตัวใหญ่ก็คือตัวนี้นะครับ ขนาด 32 คูณ 19 มิลลิเมตรนะครับ อีกอันนึงจะเป็นขนาด 25 คูณ 19 มิลลิเมตรนะครับ จะมีสีขาวกับสีดำนะครับ อันนี้สีขาว 29 คูณ 15 มิลลิเมตรนะครับ ตัวล็อกนะครับต้องง้างออกแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ เวลาจะปลดนะครับ ก็ต้องดึงตัวล็อกครับ ง้างออกมาแล้วก็มันจะคลายออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะเทสกับสายไฟให้ดูนะครับ อันนี้เป็นสายไฟบ้านนะครับ ขนาด2 คูณ 1 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ 25 คูณ 19 ครับ สายไฟเส้นเดียว ล็อกได้สบายๆครับ เดี๋ยวลอง2เส้นดูนะครับ 2เส้นก็ล็อกได้สบายๆครับ ต่อไปเรามาลองสาย HDMI นะครับ 1 เส้น ทดสอบกับตัวเล็กนะครับ ถ้าตัวเล็กได้ตัวใหญ่ได้แน่นอนครับ ตัวเล็ก1เส้นได้นะครับ ลอง2เส้นดูนะครับ 2เส้นจะแน่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องใช้แรงกดหน่อย แต่ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับตัวใหญ่ให้ดูนะครับ ว่าตัวใหญ่จะเป็นยังไง ตัวใหญ่กดได้สบายเลยครับ ยังเหลือที่อยู่นะครับ แต่ว่า3เส้นไม่น่าได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสาย RG6 นะครับ สาย เป็นพวกสายสัญญาณดาวเทียมครับ ต่อหลังทีวี จะเป็นสายลักษณะนี้ครับ ก็ 1 เส้น ได้สบายๆเลยนะครับ ตัวเล็ก ลองดูแบบ 2 เส้นนะครับ 2 เส้นกดไม่เข้าครับ แน่นเลยครับ ไม่แนะนำให้ใช้กับตัวเล็ก 2 เส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวใหญ่ดูนะครับ ตัวใหญ่กดเข้านะครับ ยังเข้าได้ 2-3 แก๊กอยู่ ทีนี้ผมจะลองกับสายเตารีดดูนะครับ ผมลองกับตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก 1 เส้นเข้าได้สบายครับ 2 เส้น ผมลองให้ดูนะครับ แต่คิดว่าไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองกับตัวใหญ่ดูนะครับ ตัวใหญ่ได้ครับ เต็มพอดีเลยครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ